สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chef Lek Official นะคะ วันนี้เราเจอกันในสูตรของขนมปังเกลือ หรือว่า shiopan นั่นเองนะคะ เป็นสูตรที่ทำได้ง่าย ๆนะคะ คุณผู้ชมที่ไม่ถนัดในการทำขนมปังเนาะลองทำสูตรนี้ดูค่ะ รับประกันว่าได้ตัวขนมปังที่มีความอร่อยฉ่ำเนยมากๆเลยนะคะ ในความพิเศษของตัว shiopan เนี่ยก็คือเกลือเราใช้เกลือเพรสเซลนะคะ ก็จะเป็นเกลือชนิดพิเศษที่สามารถนำเข้าเตาอบในอุณหภูมิสูงๆ เกลือก็จะไม่เปลี่ยนสีเป็นสีดำนั่นเองนะคะ เราเรียกกันว่าเกลือทะเลหรือว่าเกลือเพรสเซลนะคะ คุณผู้ชมก็หาซื้อทางออนไลน์ได้ลอง search ดูเนาะ แล้วก็ตัวของ shiopan เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือความฉ่ำเนยแล้วก็ความกรุบกรอบของตัวขนมปังนั่นเองค่ะ วันนี้เล็กจะพาคุณผู้ชมทำแบบสูตรง่ายๆนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ ส่วนผสมสำหรับทำ shiopan นะคะ จะมีแป้งขนมปัง ตามมาด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำเย็นจัด เนยเค็ม ยีสต์ เกลือชมพู น้ำตาลทรายขาว นมผง ตามมาด้วยเนยเค็มหั่นเต๋านะคะ ขนาดก็น้ำหนักอยู่ที่ 12 กรัมค่ะ แล้วก็เนยเค็มละลาย อย่างสุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเกลือเพรสเซลค่ะ หรือว่าเกลือทะเลนั่นเองนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นผลึกใสแบบนี้นะคะ ให้ search คำว่าเกลือเพรสเซลนะคะ มีขายในแอปออนไลน์ต่างๆค่ะ โอเคค่ะ เราได้ส่วนผสมแล้วสำหรับทำ shiopan ไปลงมือทำกันค่ะ เล็กจะใส่แป้งขนมปังลงไปค่ะ แล้วตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ นมผง น้ำตาลทรายขาว เกลือค่ะ เล็กใช้เป็นเกลือชมพูนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นเกลือชนิดอื่นได้เหมือนกันค่ะ สำหรับตัวยีสต์นะคะ ก็ให้แยกใส่คนละฝั่งกับเกลือนะคะ เพราะว่าเขาไม่ถูกกันเนาะ ถ้าเกิดยีสต์โดนเกลือเดี๋ยวยีสต์จะตายค่ะ ให้แยกใส่คนละฝั่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นแล้วก็เปิดเครื่องตีเลยค่ะ ใช้ตัวตีต่ำก่อนนะคะ ค่อยๆหยอดน้ำลงไป โอเคค่ะ เราจะเห็นว่าแป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เล็กจะใส่เนยเค็มลงไปค่ะ เป็นเนยเค็มที่พักไว้ในอุณหภูมิห้องแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเปิดเครื่องตีด้วยสปีดกลางนะคะ ประมาณเบอร์ 3-4 เนาะ แล้วก็ตีต่อไปจนกว่าเขาจะขึงได้เป็นฟิล์มค่ะ เล็กจะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ ตอนนี้เล็กนวดแป้งมาครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเช็คเนื้อกันหน่อยเนาะ หยิบแป้งออกมาแล้วก็ลองขึงฟิล์มดูนะคะ โอเค ประมาณนี้ได้แล้วนะ เดี๋ยวเล็กจะพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นฟู2เท่า แล้วก็เราค่อยมาขึ้นรูปกันต่อค่ะ รวบแป้งนะคะ ให้หน้าเขาเนียนสักหน่อยค่ะ ก่อนที่เราจะพักแป้ง คลุมแป้งด้วยพลาสติกแรปนะคะ เราจะพักตัวแป้งไว้อย่างน้อย 1 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจนเขาขึ้นฟูเป็น2เท่าค่ะ ตอนนี้เราพักแป้งมาครบ 1 ชั่วโมงนะคะ ตัวแป้งก็ขึ้นฟูเป็น2เท่าแบบนี้เลยค่ะ จิ้มดูนะ โอเค แบบนี้ก็คือตัวแป้งเขาไม่เด้งขึ้นมา แบบนี้ก็คือยีสต์ทำงานเรียบร้อยดีแล้วนะคะ ไม่ overproof เกินไปเนาะ เดี๋ยวเราจะนำแป้งตรงนี้ไปตัดแบ่งกันค่ะ เราจะนำแป้งมาตัดแบ่งนะคะ กดไล่ลมออกนะคะ วันนี้เล็กจะตัดแป้งให้ได้น้ำหนักที่ 60 กรัมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำแป้งนะคะมาคลึงกลม นำพลาสติกนะคะมาคลุมตัวขนมปังไว้ พักไว้ 15 นาทีค่ะ เพื่อให้ขนมปังเขาคลายตัว เดี๋ยวเราจะมา pre-shape กันอีกรอบนึงค่ะ กดแป้งนะคะ เพื่อไล่อากาศ แล้วก็รีดแป้งออกนิดนึง จากนั้นก็ม้วนแป้งค่ะ เก็บริมแป้งทั้งหมดนะคะ แล้วก็คลึงเบาๆค่ะ ตอนนี้จะเห็นรูปทรงของตัวขนมปังนะคะ คล้ายๆแครอทแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราพักแป้งกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 15 นาทีค่ะ คลุมพลาสติกนะคะ แล้วก็พักแป้งให้เขาคลายตัว 15 นาที แล้วค่อยมา pre-shape ค่ะ ในการรีดแป้งนะคะ เราก็จะโรยแป้งบางๆเนาะ มันจะได้ไม่ติดนะคะ จะได้รีดได้ง่ายขึ้น ยืดแป้งออกด้วยนะคะ เวลาเรารีด shiopan เนี่ย เราก็จะรีดให้เขาบางแล้วก็ยาวหน่อยนะคะ ตัวแป้งก็จะได้บางกรอบค่ะ ด้านหนึ่งก็จะต้องรีดให้กว้างกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องห่อเนยเนาะ ตัวเนยนะคะ ก็จะต้องนำไปแช่ฟรีซก่อนที่จะนำมาห่อนะคะ เล็กจะเก็บปลายด้านข้าง เนยของเราก็จะได้ไม่ละลายออกมามากเกินไปตอนที่อบค่ะ แล้วก็ม้วนแป้ง เราก็จะได้ shiopan ออกมาหน้าตาปุ๊กปิ๊กแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำจนหมดเนาะ คลุมพลาสติกนะคะ แล้วก็พักให้แป้งขึ้นฟู2เท่า ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ก่อนจะนำขนมเข้าอบนะคะ ก็สเปรย์น้ำเปล่าบนหน้าขนมค่ะ ตอนนี้วอร์มเตารอไว้แล้วนะคะ เล็กวอร์มเตาอยู่ที่ 240 องศา ไฟบนล่างเปิดพัดลมค่ะ วอร์มเตาอย่างน้อย 30 นาทีเลยนะคะ เพราะว่า shiopan เนี่ยเราจะอบในอุณหภูมิสูงค่ะ เสร็จแล้วก็โรยเกลือเพรทเซลนะคะ โรยก็อย่าเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่ามันเค็มเนาะ เอาแค่พอ หน้าตาขนมเราสวยงามค่ะ นำขนมเข้าอบนะคะ เล็กวางถาดเกือบจะชั้นล่างสุดเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้เราอบที่อุณหภูมิ 240 องศา ไฟบนล่างเปิดพัดลมนะคะ ใช้เวลาประมาณ 8-10 นาทีค่ะ ก่อนที่จะลดอุณหภูมิอีกครั้งหนึ่ง ครบ 10 นาทีนะคะ เล็กจะลดอุณหภูมิลงเหลือ 200 องศา อบต่ออีก 10-12 นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ shiopan นะคะนำออกจากเตาได้เลยค่ะ สำหรับ shiopan สูตรนี้นะคะ ก็ กรอบอร่อยนะคะ ถ้าเกิดอยากได้กรอบมากกว่านี้ก็แนะนำให้เวลาทานนะคะนำเข้าหม้อทอด 4 นาทีอุณหภูมิที่ 180 องศานะคะ ผิวด้านนอกของขนมปังก็จะกรอบมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่เวลาที่เราทำออกมาใหม่ๆแบบนี้ค่ะ แล้วได้ทานเลยก็คืออร่อยที่สุดแล้วนะคะสำหรับขนมอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมปังเกลือหรือว่าเจ้า shiopan เนี่ยค่ะ สูตรนี้ก็ทำไม่ยากนะคะ คุณผู้ชมลองทำดูเนาะแล้วก็ถ้ามีคำถามนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ เราเจอกัน EP หน้านะคะ กับสูตรอาหารหรือว่าขนมอร่อยๆแบบนี้ กับเล็กและที่นี่ Cheflek Official ค่ะ ใครยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ